สวัสดีครับ อยู่ผม XindyXia นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม King God Castle นะครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวผมมารีวิวตัวละครลูกรักของผมนะครับ ก็คือ Hela นะครับ แล้วก็จะรีวิวของ Hanzi ด้วยนะครับ ที่ rework มาใหม่ เดี๋ยวไปดูในเกมกันนะครับ เดี๋ยวดูทีมก่อนละกัน Hela ผมใส่เซตคีนะครับ เอาของรีเอะมา แล้วก็ใช้แน็กนะครับผม แล้วก็ stat ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สมบัตินะครับใส่มงกุฎแล้วก็ คาถานะครับ แล้วก็ตัวของโล่นะครับผม เดี๋ยวจะไปฟาร์มด่าน นี่นะครับสองขีดสี่ เอ้ยลืมเปลี่ยนแท่นโทษที ก็ใช้แท่นแบบเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ารอดไม่รอดนะครับ กดยี่สิบเลย ผมมั่นใจว่า ลูกรักของผมน่าจะพาแบกได้นะครับผม แรงนะเพื่อนๆลองดูดิ ถือถือว่าแรงมากเลยนะครับ โคตรแรงเลยอะ ดูดิ เคลียร์แบบ easy จัด แต่จริงๆถ้าเล่น Hela ไม่แนะนำแท่นเหล็กเท่าไหร่นะครับ ไปใส่แท่นอื่นน่าจะดีกว่า ไม่ได้เล่นนานก็เลยเอาแท่นมาผิด จริงๆต้องเป็นแท่น ฮีโร่มากกว่านะครับ skill ที่คิที่ห้าหกหมื่นเลยนะ ก็ damage ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ไม่แน่ใจบอสไม่น่าไหวหรือเปล่า แต่ว่าต้องลองดูครับ เราใช้แค่ tier ห้าก็พอนะ ดาวทองนะครับ แต่เล่นหลายๆตัวหน่อย แสนสามเลยนะเมื่อกี้ ถ้าใครมองทันนะครับ ก็โอเคนะ แต่ว่านี้ของผมค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ถ้าผู้เล่นใหม่ก็ อาจจะไม่ได้ไม่ได้ damage เท่านี้นะ แต่ว่า ในตัวของ skill เฮล่ามันแรงอยู่แล้วครับ ถ้าเล่น chap chapter หนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ครับ ผ่านสบายนะ เพราะตอนนี้มันชาร์จแค่ หนึ่งจุดห้า วิแล้วนะครับผม ก็ค่อนข้างง่ายนะ ลองสังเกตดูนะครับ ไม่ได้ ยากเลย เอามัน tier เจ็ดเลยแล้วกัน ไหนๆก็ ของมาแล้ว อ้าวกดผิด ถ้าคลิปไม่ยาวไปเดี๋ยวผมแถม Zhu Bai อีกตัวหนึ่งนะ เพราะว่า rework มาโหดมากนะครับ โอเค ถึงบอสแล้วก็ลุยเลย บอสไม่น่าไหวอย่างที่ผมบอกนะหรือไหว ก็ก็ยังไหวนะครับ เพราะว่าเรามีใช้โล่ มันก็เลยติด Mighty Block เนาะ เดี๋ยวดู damage หน่อยดีกว่า damage ก็ถือว่าไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้แรงนะครับ แปดล้าน แต่ก็ผ่านได้นะ นี้ถ้าผู้เล่นใหม่ก็แนะนำนะครับ ตัวแรกเลย ตังค์ได้อยู่ สองหมื่น นะครับ อันนี้ผมใส่มงกุฎด้วยนะ อย่าลืม ถ้าไม่ใส่มงกุฎก็ได้เยอะกว่านี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเป็นตัวที่สองนะครับผม จัดไว้แล้วแหละ เป็น Hanzi นะครับ อ้าว ไม่ใช่ดิ อยู่ไหน ทีมที่สองเป็น Hanzi นะครับผมกับมาโนบับ Hanzi ใส่เซต critical นะครับ เพราะว่าปรับใหม่เนี่ยมันเป็น critical เลย แล้วก็ใช้อเวกฝั่ง เอ่อ ฝั่งไหนดี อ่ะ ฝั่ง ผมไม่ชอบฝั่งนี้อ่ะ ตีบอสผมว่าน่าจะฝั่งนี้นะครับ ขอใช้อเวกขวาแล้วกันนะครับ จะได้ดู damage เน้นๆ แล้วก็ stat ประมาณนี้ อันนี้ผมแน่นเลยนะ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยิงแรงเท่านี้นะครับผม ก็ของใส่ประมาณนี้ แล้วก็สมบัตินะครับ เป็น scope แน่นอน แล้วก็ตัวของอะไรอะ scope แล้วก็ผมจะใส่มงกุฎด้วยนะ แบบเมื่อกี้นะครับ จะได้ดูว่ามันฟาร์มไหวหรือเปล่านี่ไหม ประมาณนี้ ดีไหม อ่ะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็แท่นเป็นอย่างนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับว่ารอดไม่รอด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผม อันนี้ผมก็ลองให้ดูสดๆเลย เดี๋ยวนะ จริงๆเอานี่ดีกว่า โอ้หน้ากากดีกว่าครับ เพราะว่าใช้สโคปจะได้ทำตัวเดียวพอ เอาโอเค พร้อมก็ลุยเลย Hanzi ปรับใหม่นะครับ เป็นการใช้ skill แล้วนะ ระยะโจมตีอยู่ที่กี่ช่อง แป๊บหนึ่ง ขอเช็คก่อน อยู่ที่ เก้าคูณเก้า ครับผม เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอาออก scope แล้วทำไมมันเขียน เก้าคูณเก้า อ่ะ ผมไม่แน่ใจนะ ไอ้ เก้าคูณเก้า นี่กี่ช่อง ให้สังเกตตัวกลางนะครับ ว่ายิงถึงไหม โอ้ มันก็ใกล้เหมือนเดิมนะ ไม่ได้ไกลนะครับแต่ยิงแรงนะ ยิงแรงมากๆนะครับผมได้ตัวฟาร์มตัวใหม่แล้ว ทำแบบนี้ แต่ว่าจะยิงในตัวที่มันถือโล่ไว้หรือเปล่า ตัวธงอะ ยังไม่แน่ใจนะครับ ต้องลอง อันนี้เราใส่ธนูนะครับ จะได้ Final Damage เนาะ พยายามใส่ให้ได้สามอันนะครับ แต่นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าจะยิงบอสถึงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าระยะบอสมันอยู่ค่อนข้างไกล เนี่ยว่าและเชียวยิงไอ้นี่ไม่เข้า เพราะว่ามันเป็น damage damage มันเป็น hit อะ มันมันไม่ใช่แบบ damage ตูมเดียวนะครับ ต้องใส่มาโน่เพิ่มไม่งั้นยิงไม่เข้า ก็ Hanzi ก็อย่างที่เห็นนะครับ ยิงไอตัวธงไม่เข้าจริงๆด้วย ต้องหวังให้ติดไอตัวโจมตีครั้งที่ห้าของ scope อะครับ ถึงจะยิงเข้า ใช้กับด่านสี่ไม่ได้นะครับ แต่ด่านอื่นก็แรงนะ แรงมากนะครับ ที่ที่ยิงให้ดูเมื่อกี้ ถ้าตีบอสแบบน่าจะมามันเลยแหละ เดี๋ยวลองโจไปให้ดูตัวแล้วกันนะครับ ที่ rework เด็ดๆมาก็จะมีประมาณนั้น สามสี่ ตัว จริงๆอยากลองเลนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเวลาผมไม่น่าจะพอนะ อาจจะมาทำอีกคลิปหนึ่ง แค่นี้ก็พอ น่าจะไหว แต่บอสไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดไหมนะครับ เดี๋ยวเราได้ธนูเพิ่มนะ เราก็จะยิงแรงขึ้นนะครับผม โอเค เรายิงเข้าแล้ว เพราะว่าได้ธนูเพิ่มนะครับ ใส่สองชิ้นก็ damage Final Attack บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป็น damage ที่แรงมากนะ Hanzi ของที่ rework มานะครับ ก็ ผมว่าใครใช้ตีบอสเนี่ยน่าจะ work เลยแหละ ลองลองเอาไปใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็แนะนำ Hela เหมือนที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับผม เอ้า ยิงไม่เข้าเฉย โอเค ถึงบอสแล้วนะครับ ปัญหาเดียวคือผมไม่รู้ผมได้ยิงถึงหรือเปล่าตอนนี้ คือมันอยู่ ไกลมากเลย โอ้ ตั้งปลุกไว้ โทษทีนะครับ เดี๋ยวนะ ผมบวกระยะก่อน หนึ่ง สอง โอเค ถึงอยู่ครับ ก็เดี๋ยวลุยเลยแล้วกัน โอ้โห ดู damage ดิเพื่อน ยิงบอสได้ถึงสามวินะครับ โคตรแรง ก็ rework มาโหดมากครับ Hanzi เดี๋ยวผมน่าจะได้ใช้แหละ เพราะว่านี้ก็ยัดของอะไรไปหมดแทนเอียนแล้วนะครับ ไปตีบอสเลือด เพราะว่าลูกแคนผมเนี่ยติดบอสเลือดนะครับ ก็จะมีปัญหากับบอสเลือดนิดหนึ่ง แล้วก็ตัวสุดท้ายดีไหมอ่ะ อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นตัวของ จัวไปหายไปไหนแป๊บนึงนะ อ๋อ อยู่นี่ โอเค จัวไปก็เป็น เซตไหนดีอะ เป็น เอ่อ นี่ก็ได้อะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ จัวไปมันเป็น skill เวทนะครับ ต้องโยกของ เสียตังค์อีกแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆนะ เพื่อนเพื่อนๆนะครับผม เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ โห ห้าพันเลยเหรอ ไม่เป็นไร เราทำเพื่อคนดูนะครับ แล้วก็ Legacy ตัวของอะไรเดีย สมุด สมุดในเรียใส่ เป็นใจแน่กันเนี่ยเกียรหาแหละ หมดไป หกพันเก้าร้อย นะครับผม ก็เดี๋ยวโชว์ไปมาให้ดูเนาะ ใส่กับไซยองแน่นอนครับ เอ่อ ไซยองไปไหน ผมหาตัวไม่เคยเจอเลย มันซ้อนออกเจอแล้ว ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ โจไปเนี่ยปรับ skill level แปดมาใหม่นะครับ แล้ว skill level แปดนะครับ ก็คือ เอ้ยไม่ใช่ ปรับเลเวลสี่มาใหม่นะครับ บวก Attack ตามค่า Spell Power นะ แล้วก็ใช้ Awake ขวานะครับ ที่เอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Attack มาคำนวณ Damage ก็จะโดดแรงมากครับตอนนี้ ของเดิมว่าแรงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูของใหม่กันว่าเป็นยังไง แล้วก็แน่นอนครับ มงกุฎเหมือนเดิม แล้วก็ตัวของโล่ เพราะว่าบอสมัน skill แรงครับ เราต้องเอาโล่มากัน ไม่งั้นตายนะครับ อันนี้ก็ลองดู แล้วก็แท่นเป็น นั่นดิ แท่นเป็นอะไรดี แท่นเป็นตีเหล็กดีป่ะ อันนี้ ประมาณนี้ครับผม เอ้า เฮ้ย ผมลืมไซยองกด skill ผมลืมไซยอง skill ด้านไอ้นี่ พลังงานหมดปะวันนี้แป๊บนึงนะ ลืมเอาเอาเวกด้านซ้ายมา <laughs> ฮาเลย ใช่ ลืมเช็คนะครับทุกคน อ๋อ ได้เนื้อพอดี รอดไป นึกว่าจะไม่ได้แล้ว เกือบหาแล้วเมื่อกี้ เอาใหม่ เมื่อกี้แต่ทำไม skill แล้วมัน critical เป็นกายภาพผมงง มันก็เป็นเวทนะ แต่มีกายภาพด้วยเหรอ โอ้ไม่ได้อะไรเลย แต่ต้องใส่ธนูด้วยนะครับ เพราะว่า skill ความเร็วของ skill ก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อ ความเร็วในการโจมตีเหมือนกันนะครับ ใส่หนึ่งคาถาหนึ่งดาบหนึ่งธนูน่าจะโอเคสุด ตอนนี้ผมเลเวลน้อยมากเลย โอ้ยขออภัยนะครับ ไอบ่อย แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ตีแรงมาก อ่ะผมให้ดูตรงนี้นะ เมื่อกี้ผมเห็นแล้วว่าแบบดู Attack นะครับ ตอนนี้อยู่ เก้าร้อยสี่สิบ นะ เดี๋ยวลองกด สตาร์ทดู ขึ้นเป็น ห้าพัน นะครับ ไอตัวไซยองมัน buff Attack ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Attack เนี้ยมาจากตัวของ spell แน่นอนนะครับ เยอะมากเลยนะ และอย่างคือมันทำให้โจไปตีธรรมดาแรงขึ้นมากด้วยครับ แล้วก็ไม่ลงอีก เฮ้อโอ้ตีไม่เข้าเหรอ เออเข้าดิ damage ตั้งขนาดนี้ ผมใช้แค่นี้แหละ หนูจะผ่านไม่ผ่านนะครับ ก็แรงนะ แต่ว่า ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่ามันจะลุยถึงด่านสี่ไม่ไหวนะ เพราะว่าอันนี้ของผมแน่น แต่ว่าผมยังตีตัวธงแทบจะไม่เข้าอยู่นะครับ เมื่อกี้มีหลุดๆบ้าง น่าจะใช้ด้านอื่นได้นะ แต่ด้านนี้น่าจะไม่ถึง skill อยู่ เจ็ดแปดหมื่นนะครับ เท่าที่ดูเมื่อกี้ ถ้าเป็นแบบนี้ผมให้ตัวของเฮล่าแรงกว่าเนาะ เพราะว่า อันนั้นมัน แสนกว่าเลย damage skill เมื่อกี้นะครับ รอดูจนจบแล้วกันว่า เผื่อมันจะแรงขึ้นกว่านี้นะครับ จากของ แต่มันก็แรงนะ ดูดิ ก็เล่นง่ายอยู่นะครับ เก้าหมื่นแล้วนะ เพิ่ง tier ห้าเอง หลัง skill เนี่ยมันโจมตีแรงด้วยครับ เพราะว่า skill level แปดมันปรับใหม่ก็ถ้าเลเวลต้นๆผมว่าน่าจะดีกว่าเฮล่านะ แต่ถ้าระยะยาวผมว่าเฮล่ายังกินอยู่นะครับ ว่าแต่ก่อนมีปัญหาเรื่องการชาร์จ ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็แรงขึ้นด้วย ผมเอา damage จัดเลยแล้วกัน สองอันเลยนะครับ โอ้ยต้องขอโทษเรื่องไอด้วยนะครับผม เพราะว่าไข้ขึ้นหนักมาก เนี่ยดูนี่ว่าตัวเดียวเนี่ย เราจะไหวหรือเปล่านะครับ damage อยู่ spell อยู่หมื่นสองนะครับ เดี๋ยวดูตอนเข้าเกมนะ ว่า damage ขึ้นเท่าไหร่ damage ขึ้นมาหมื่นสี่โอ้โห โคตรแรงอะ <laughs> แรงกว่าเฮล่าแล้วแบบนี้ แต่ว่าผมยังเชียร์เฮล่ามากกว่านะครับ เพราะ skill มันเป็นหมู่ไม่ต้องเอาตัวปะทะด้วย แรงนะ แรงนะ เมื่อกี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องมีของนิดนึงแหละ ก็จบไปแล้วนะครับผม รีวิวสามตัวนะครับ Hanzi Hela แล้วก็จบไปนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ผมเชียร์เฮล่านะครับ ตอนนี้เล่นง่ายมาก ลูกรักเลย แต่ว่าถ้าใครกะเล่น เอ่อ ระยะยาวนะครับ ก็เป็น Hanzi ไปเลย Hela ก็จบไปเนี่ย จริงๆตัวไหนก็ได้นะครับ สองตัวนี้เลือกเอา แล้วก็ Hanzi อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็ จบไปแล้วนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเป็นตัวของเล่นนะครับผมที่ ลด cooldown มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นยังไงรอดูคลิปต่อไปแล้วกันก็ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ